บ่นว่าอะไร
ทำอะไรให้มัน
ที่ห้องก็ไม่มี Netflix ให้ดู
ทีวีก็ไม่มีอยู่
งั้นคืนนี้หนูไม่ไปนอนด้วยนะ
เดี๋ยวปีนี้เราไม่กินข้าวกันแล้วนะ
หรอหมดโควต้าแล้วหรอ
แล้วนะ แล้วนะ
ฮัลโหล Foam on Duty ขับรถไปด้วย ถือกล้องไปด้วย แต่ว่าขับไม่ได้เร็วนะคะ วันนี้เข้ามากรุงเทพมีนัดกินข้าวกับผู้ชายตอนทุ่มหนึ่งแต่ว่ามาเร็วนะคะ เดี๋ยวตั้งใจจะไปแช่ Onsen ที่สาทรก่อน แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเจอผู้เนี่ย เราก็ต้องไปแต่งหน้ากันก่อนนะคะ วันนี้จะไปแต่งหน้าที่เคาน์เตอร์ชาแนลเดี๋ยวมีนัดกับผู้ชายตอน1 ทุ่มที่เกสรยังไงเป็นกำลังใจให้กับโฟมด้วย เมื่อกี้ไปแช่ Onsen มานะครับ หน้าแห้งมากเลยมาให้พี่เขาลงครีมให้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะแต่งหน้าเบาๆ ไม่เอาแต่งหน้าเจ้าสาวนะพี่ <laughs> ก่อนที่จะไปทานข้าวนะคะ ตื่นเต้นแล้วผู้ชายโทรมาตามแล้ว ไม่เป็นไรเราเป็นคนสวยเราไปสายได้เนาะ หน้าที่ของคนสวยก็คือต้องไปสาย ผู้ชายก็คือไปรอก่อน เสร็จแล้วนะครับ จะทุ่มหนึ่งแล้วอะยังไม่ออกจากพารากอนเลยควรรีบไป <laughs> พี่บีเอน่ารักมากแถมมาเยอะด้วย สวัสดีครับ มาเจอผู้ชายที่บอกแล้วนะครับโฟมไม่ถือว่าสายนะ เพราะว่ามาถึงอะเธอก็ยังแบบอยู่ที่ห้องน้ำเพิ่งออกมาจากห้องน้ำเนี่ยวิ่งจากพารากอนมาที่เกสรนะเหงื่อซึมเลยอะ เมื่อกี้บ่นว่าอะไร บ่นว่า ก็พูดสิ
ทำอะไรให้มัน
เดี๋ยววันนี้เราให้ดูผู้ชายของเรานะครับ เหมือนมีเสียเลี้ยง ขอดูนมหน่อยดิเดี๋ยวขอดูนมหน่อย วันนี้ใส่นาฬิกาอะไรมาคะวันนี้ใส่ปาเต้มาหรือเปล่า วันนี้ใส่โรเล็กมานะคะ เข็มขัดคืออะไรคะวันนี้ นาติก้านะคะ อันนี้คือของแท้จากคลองถม เดี๋ยวอาหารของเราจะเริ่มแล้วนะครับตรงนี้เป็นเชฟนะคะ
น้ำโอฮิโรชินะครับด้านบนก็จะเป็นปลาข้าวสารนะครับ อนุญาตนะครับ อันนี้เป็นเมจิมากุโระนะครับผมเป็นทูน่าตัวเล็กนะครับผมส่วนซอสด้านบนก็จะเป็นซอสสาหร่ายนะครับ
อะไรหรอกินไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
ไม่ต้องจิ้มครับผมทานได้เลยนะครับ
ไม่กินเหลือเยอะให้มา
อันนี้เป็นตับปลานะครับผมทางคิโมะนะครับ
ปลาอะไรนะ
ตับปลาปังโกะนะครับผมทางคิโมะนะครับเวลาทานก็ทานคู่กับวาซาบิแล้วก็เป็นอาราสเกะนะครับผมเป็นมะระดองนะครับ
อุ๊ย
อันนี้จะเป็นเอสโซโอบีนะครับผมเป็นของฮื้อนะครับผมซอสด้านบนก็จะเป็นซอสตับของเขาเองนะครับผม ส่วนด้านล่างก็เป็นข้าวคลุกซอสตับเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
ที่ห้องก็ไม่มี Netflix ให้ดู
ทีวีก็ไม่มีอยู่
งั้นคืนนี้หนูไม่ไปนอนด้วยนะ
แล้วแต่เธอเธอไปไหนก็หนุ่มเธอ
อันนี้เป็นหมึกหิ่งห้อยนะครับผมโอตารุอิกะนะครับตัวนี้ก็อยู่ในฤดูกาลนะครับผมปีละครั้ง
นางชื่อช่องว่า Poocaochannel
ไป
จะว่างถ่ายก็คือแค่เสาร์อาทิตย์เพราะว่าภูเขาก็ทำงานประจำบุญรอดก็ทำงาน
ไม่ไปให้มารีสอร์ทเด็กมาไง
ไปเมื่อที่อะไร เดี๋ยวธุรกิจให้เพื่อนช่อง Poocaochannel ครับ อันนี้คืออะไรฮะ
นี่เป็นชิราโกะนะครับผม ชิราโกะอันนี้ก็อยู่ในฤดูกาลนะครับผมปีละครั้ง
ปีละครั้งนะครับเชฟ
ปีที่แล้วมาก็มี
นี่คอนเทนต์ก็เข้าบูมแมลงก็มา มีพาเชฟมาเชฟเลี้ยงมาให้ เราจะต้องเริ่มทานซูชิแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องใช้นิ้ว ดูแบบ ปลาหน้าวัว อันนี้วาซาบิจี๊ดมาก ซากุระมัตสึนะฮะ เชฟบอกมาซากุระจากฮอกไกโด
ปีนี้เราไม่กินข้าวกันแล้วนะ
หรอหมดโควต้าแล้วหรอ
แล้วนะ แล้วนะ
หมดโควต้ากินข้าวแล้ว
โควต้าทานข้าวจะมีให้ปีละ200,000ปีนี้เพิ่งผ่านมา3 เดือนน้องโฟมใช้เต็มแล้วเหรอ
หมดกินดู อันนี้ก็ตกส้มตำ
อันนี้เป็นทูน่าธรรมชาติจากชิบะ เชฟครับ อันนี้เหลืออีกเยอะป่ะฮะ
ประมาณห้า
เหลืออีกประมาณ5คำ
รีบบอก
ไม่แบตมันจะหมดเดี๋ยวจะประหยัดแบต
นี่เป็นปลาคูนุนินะครับผมจากฮอกไกโดนะครับ ให้ตักทานก็ได้
ไปไหนแล้ววะ โดนขโมยกินด้วย เชฟทำให้2แบบนะคะ เป็นแบบว่าในสาลาย แต่อันนี้คือใส่ถ้วย ใส่ปากคืออร่อยที่สุด อะไรนะคะ อยากออกซีนใช่ไหม เดี๋ยวต้องนี่เอาเชฟเอาให้หนูมากิน กลัวเราไม่อร่อย เอาสาหร่ายมา
เขาแก่น้อย
เอา ส่งรูปนี้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวให้หอมแก้มทีนึง แลกกับรูป
ก็เอาไปเลย
เอารูปมาเลยเหรอ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่เชฟเอามาให้ยืม บริการดีมากนะครับ อันนี้คืออะไรนะ
ทูน่าไฮโลนะครับ
ออกจากมือเชฟ
Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't give two fucks, but I still want that. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually
แล้วเราก็มาทานซุปปิดท้ายนะครับ สำหรับเวลาเปิดไม่ออกให้บีบตรงนี้นะฮะตรงกลางถ้วย
Be falling, be falling, falling fast. You got a way of keeping
แต่ว่าไม่มีขายนะครับผมอันนี้คือเขาส่งตามร้านมา
อ๋อ
เปลือกเขาจะสีเหลืองๆเขาดูลองดูพลิกดูเปลือกครับ
ส่งตรงจากสวนจากฟาร์ม
ครับผมใช่ครับเคยเห็นไหมเนี่ย
อันนี้นะฮะเชฟบอกว่าไม่มีขายอยากกินต้องมากินที่นี่
แล้วก็ไปที่ฟาร์มก็น่าจะมีอยู่
ที่ร้าน
แล้วไปสวนผึ้งก็มี
เพชรบุรีใช่
อ๋อไปหรือไม่ก็ไปกินที่ฟาร์มที่สวนผึ้ง
ถ่ายรูปเลยตามไปที่ฟาร์ม
สุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นไอศครีม
สู้วอไม่ได้นะวออร่อย
อะไรนะคะ
อ๋อสู้วอไม่ได้ สู้วอไม่ได้
มาแอบดูค่าเสียหายนะครับ
1087
สปอนเซอร์ ลูกค้าของเราในวันนี้นะ
มีแต่ค่าข้าวค่าตัวไม่มี
อะไรนะมีแต่ค่าข้าวมีแต่ค่าอาหารนะค่าตัวคือฟรีเสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นคุณเชฟที่วันนี้มาทำ
ค่าตัวไม่
Omakase ให้ทานนะครับหันกล้องมาที่หูได้แล้วไม่ต้องไปค้างที่เชฟนานวันนี้ก็อร่อยแล้วก็อิ่มมากๆขอบคุณนะครับ ขอบคุณเชฟ
ごちそうさまでした。
ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคนะฮะ Foam on Duty วันนี้พามากิน Omakase แล้วขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะที่วันนี้พามาทานข้าวนะจ๊ะเดี๋ยว วันนี้ไปละกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย